ดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆ
มากินปลาไหล Zeg maar alsjeblieft.
มากินปลาไหล Ja, zeg dan dat ik het moet zeggen.
ดีปลาไหล
In ปลาไหล
ลุงฮั้นจะมาโชว์กินปลาไหลกันนะคะเพื่อนๆมากินปลาไหลกัน
Hans koud.
เราก็จะกินก๋วยเตี๋ยวไปด้วย
Het is koud. Het is koud.
หนาว
Nou, Hans, nou.
ไป มาค่ะเพื่อนๆมากิน ปลาไหล
Oh, you have to do for me. I cannot hoor.
ไอ้ไอ้วันอีกย้ายวันอีกวัน
Ik kan niet cleanen, Pink. I never did, okay?
น่ะ
It's nothing for me. Goed? I'm sorry.
จะกินปลาไหล
You clean for me, goed?
แล้ว for my this for my
Oh, hier.
Can you wait for for me?
Wat moet je?
Alleen twintig minuten then I do this for you. Okay?
Ja, waar moet ik dan hier gaan zitten, twintig minuten?
twenty seconds.
Oh, seconde.
Maar ik clean it voor jou.
It's the same.
Zeg maar. Dit voor jou, dit voor mij.
Ah, oké, nee, nou goed.
Dit voor jou. เนี่ยค่ะเพื่อนเดี๋ยวมากินปลาไหลโชว์กันปลาไหล งูงูงู
Koud. Moe, koud.
งูงูงู
Long, no.
งู
No, wat is no?
งูงู
Wat is no, no?
ดิสลังสลัง
Oh. No, no. Oh, dat is geen slang, dat is een uh, vis, dat is vis.
ยาดาเวทอีกมาเซมสลัง
Hm.
ดิงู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 
Moe, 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 moe.
ไม่ใช่หมูงู
Very expensive, moe, moe. Very expensive.
สามสิบยูโรยี่สิบห้าเซนต์นะคะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆต้องไปดูตอนเอรีวิวเอรีวิวราคาไปด้วย
Ik kan ze doe je dadelijk maar eerst schoonmaken, goed?
เรียกดูดิฟไหม
Dat kan ik niet, schat. I not can.
มาค่ะวิธีฉีก ฉีกนี้ค่ะลุงฮันแกกินเป็นแต่แกปอกแกไม่ยอมแกไม่ยอมปอกแกให้เมียปอกให้แกบอกว่าแกปอกไม่เป็นแต่แกจะซื้อมากินเนี่ยค่ะก็ปอกอย่างเงี้ยปอกอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆนี่ปลาไหลเมืองนอกโอ้นะคะไอ้ปอกให้แกอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวให้แกกินนะคะอ่ะ
<laughs> I cannot. Hier heb je mes.
You do need for my microwave twenty minutes
Nee, not microwave. I not want. It's not lekker.
Exact for my
Voor jou wil ik wel doen. Not for me, is niet lekker.
ได้แล้วค่ะเพื่อนๆได้แล้ว <laughs> มากินกัน <laughs> ปลาไหล <laughs> แล้วก็เราก็จะทำอันนี้ให้ลุงฮันเนี่ยค่ะก็สไลด์อย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นปะคือไม่ได้ไม่ได้เอากล้องมาวางไว้ตรงนั้นเนี่ยสไลด์อย่างเงี้ยเอามีดนะคะสไลด์เนี่ยสไลด์อ่าพอเอามีดสไลด์ปุ๊บนี่เขาไม่อ่ะอ่ะโอเค
Wat ben je toch lastig.
Ik zei waarom twintig seconden alsjeblieft voor mij.
Die of die?
Nee, dit voor jou.
Oh, die.
อืม
I cannot in, I think. What I will do, dat is gewoon.
Ja,
Is too big, you cannot cut?
ik wil niet goed.
Ja, dat is niet goed.
เนื้อเยอะอยู่นะเพื่อนนี่ก็วิธีปอกปลาไหลกินปลาไหลเมืองนอกถ้าไปภัตตาคารก็จะปอกมาให้เลยนะคะเพื่อนวันนั้นอะที่เอไปอะก็จะปอกก็จะปอกมาให้เอนะอันนั้นที่เอไปอะเนี่ยค่ะเห็นไหมเขาที่ปอกปอกแบบนี้ค่ะตลกหนังมาหัวมันก็จะมาด้วยค่ะเนี่ยหัวมันเสร็จแล้วเขาบอกว่าอันนี้สุกแล้วนะคะอืมเนี่ยค่ะลูกเอก็เอามีดเนี่ยค่ะสไลด์สไลด์อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นวิธีปอกปลาไหลนี่ค่ะได้แล้วนี่เห็นไหมคะนี่ได้แล้วมีผัวกินปลาไหลก็ต้องปอกปลาไหลให้เป็นนะคะเพื่อนๆอันนี้ไข่มันนี่ไข่มันไข่มันเนี่ยเดี๋ยวไปดูไอเรนไอ something like that ไม่มีไข่หรอกค่ะเพื่อนๆเอพูดเล่นมันเป็นเนื้อตรงอืมอืมเสร็จแล้วอืมเอามาบังอีกครูอ่ะ เสร็จแล้วค่ะตัวหนึ่ง ตอนนี้ตัวของเอ เอให้ลุงฮันก็เอาไปเวฟ ถ้าเวฟนะนะ มันจะเป็นน้ำมันออกมาหมดเลย ตัวมันจะหดหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเวฟ แนะนำให้เวฟแค่ประมาณ ห้าสิบ วินาทีเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ อร่อยไหม
Mhm. Ja, daar heeft veel cholesterol, daar kan ik niet veel van op.
อืมมันบอกคอเลสเตอรอลเยอะ
Hm. Wacht maar, maar die doe die daar dan.
ลุงฮันบอกไม่ให้กินอันนี้ ลุงฮันบอกให้ช่วยกินอันนี้
Moet ik die warm maken voor jou?
ไหม อร่อยมากๆ
Ahoy, mak mak ja.
อืม อร่อยนะคะเพื่อนๆ สมราคาที่เขาแพงอ่ะ สมราคาที่เขาแพงอ่ะ
Dan maak ik niet voor mij wel vies, pak die nou.
มันวิ่งต่อ
Die mes.
Really? Ik?
You make dirt.
มากินก๋วยเตี๋ยวเราดีกว่า ให้ลุงฮันกินปลาไหลไป ว่าจะกินแล้ว กินแค่นั้นก็อิ่มแล้วค่ะเพื่อน แต่มันอร่อยนะ แต่ของเราต้องร้อนๆ แต่ลุงฮันก็ชอบกินเย็น ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
Was dat zo duur?
ฮะ
Zo duur?
ย่า
Not buy me anymore, okay?
อือฮึ
I feel lekker, but I not not for so much money.
อืม
Huh?
ลุงฮันบอกแพงมากนะ ลุงฮันบอกไม่ต้องซื้ออีกแล้วนะแพง <laughs> ตัวเองทำงานมาได้ไม่ยอมซื้อกิน ให้แต่คนอื่นซื้อกิน
Oh ja, stop.
อิ่มแล้ว
Ja, not, uh, not one, but immer. Oh, mak, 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 mak. Mak, mak, mak.
นั่นไม่ว่าเราประมาณ
Moet ik die warm maken weer?
Five six second.
Ik denk twintig.
Dertig.
dertig, ja, is goed.
เอาสามสิบวิมันเหลืออยู่ก้อนนิดนึง เตี๋ยวแห้งค่ะเพื่อน เดี๋ยว นี่
Vol.
อือฮึ อือ ฮึ
Te warm nou? Dat dacht ik al.
ร้อนค่ะ
Kijk, vet komt er zo uit, zie je?
ปลาไหลนี่อ้วนนะคะเพื่อน
Oh.
ปลาไหลนี่มีน้ำมันนะ ไม่ใช่อ้วนนะเขาเป็นน้ำมันของปลาน่ะ แต่ไม่รู้น้ำมันต้องไป search ดูในเน็ตว่าน้ำมันนี่มันเป็นน้ำมันจากปลาไหลนี่มันเป็นน้ำมันประเภทไหนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองซื้อปลาไหล ที่เมืองนอกนะ ซื้อตัวเล็กๆก็ได้ ทดลองดูอะเอาไปเวฟสัก สามนาที หดหมดตัวเตอหดหมดแล้วก็น้ำมันเขารีดออกมาเยิ้มเลยมีแต่น้ำมันตัวเหลือกระจิ๊ดหนึ่งอืม เพราะว่าเอกรอบที่แล้วเอกเคยทำพลาด <laughs> รอบนี้เอกเลยรู้ <laughs> เลยมาบอกเพื่อนๆ อืม แค่ปลาไหลก็อิ่มแล้วตัวเดียวสองคนก็อิ่มแล้ว ตัวใหญ่
Al kapelai bij Ima.
อะไร
Ima, vet hè?
อืม
Veel cholesterol hè?
อืม Maar wie weet het niet.
En als je warm maakt is het nog meer.
Dat weet ik. Maar we weten niet wat cholesterol van van ปลา ไหล
This is very good, this is fish.
Very good cholesterol.
Very good cholesterol, very very good.
อือฮึ
Ja?
อืมฮันก็บอกว่าเป็นน้ำมันปลาเขาบอกว่าเป็นน้ำมันดีเขาว่าอย่างนี้น้ำมันดีหรือไม่ดีตอนนี้ก็หืมคือมันปลาไหลก็อิ่มแล้วค่ะ
Moet je wel koud leggen, hè? Maar niet buiten leggen, hè?
อือฮึ
Want dan gaat de katten hè, pakken, hè?
In de koelkast.
Ja.
In de koelkast of in de vriezer?
Nee, in de koelkast. De vriezer, wanneer wil je hem opeten?
ฮะ
Wanneer wil je hem opeten?
Dat weet ik niet. In de vriezer.
Probeer maar, ik weet het niet. Try it for one time, okay? Then you can eat next week too.
อ่ะไปตลาดมาค่ะเพื่อน
You only eat. Dus.
ๆน้องพาผู้ชม
Pik.
ไปตลาดมาได้อะไรมามั่ง เนี่ย เห็นป่ะ บอกราคาไปแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปล้างให้ลุงฮั้นแก วันเสาร์อาทิตย์แกเป็นคนกินผลไม้ลุงฮั้นแกเป็นคนกินผลไม้ ดึงแก ฮัน what price for the you remember
drie vijftig voor acht.
For acht drie vijftig
Expensive die. Very good.
นี่แปดอันแปดอันสามยูโรห้าสิบนะคะเนี่ยส้มสันควีตลุงฮันเป็นคนเลือก นะแล้วก็ เดี๋ยวไปดูลุงฮันทำน้ำพันนะคะ เนี่ยค่ะ ชะอม มานะคะเพื่อน ชะอม คะน้า นี่ แต่เพื่อนๆที่เขาอยู่นั่นเขาเห็นกันหมดแล้วแหละ อันนี้มารีวิวให้ อันนี้เพิ่งเคยเจอนะโทฟูโทฟูเพิ่งเคยเจอนะ อันนี้ลุงฮันแกจะ
Oh nee, helemaal.
ลุงฮันก็จะทำน้ำพันนะคะเพื่อนๆเนี่ยน้ำพันสูตรใหม่ของลุงฮันเนี่ยไปซื้อมามีแจมโบ้นะมีคอนยักษ์แล้วก็มีตัวนี้ที่แจมโบ้นะคะเพื่อนๆเขาเรียก เขาเรียกน้ำผลไม้ผสมแอลกอฮอล์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็ใส่ไวน์ลงไปคือมันจะมีสูตรก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเพื่อนๆอยากได้สนใจบอกนะผลไม้เชื่อมนะคะ เดี๋ยวจะทำน้ำพันสูตรสามไปลงช่องลุงฮัน
Oh, Jans kan me goed.
อย่า อ่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แค่นี้นะ
Kanina, Kanina.
ขอบคุณที่กดติดตามอาชลิฟ ขอบคุณที่กดติดตาม
Kom, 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 kom Titaan. Ik moet mama nog bellen.
เออและ Subscribe
Ja, subscribe.
ครัวฮอลแลนด์
Hè? Go Holland.
อีกาย alsjeblieft
Ja, maar ik, ik, jij, jij praat en dan, jij praat en dan versta ik het niet. En dan moet ik het nazeggen.
I say please subscribe.
Ja, wat subscribe.
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ที่กดติดตาม
ที่กดติดตาม
และ Subscribe
และ subscribe
ครัวแดนหรรษา
ครัวแดนหรรษา
บายลุงฮันครับ
By ลุงฮั้นครับ
บายบาย
Bye bye.
ไปแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วเจอกันนะคะเพื่อนๆ
Bye bye.
บ๊ายบาย บ๊ายบาย